ครับผมสวัสดีครับ ผมจะมาสอนนะฮะวิธีการใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับผม โดยปกติแล้วนะครับผมปลั๊ก ตัวนี้ตัวล่างนะฮะ จะเป็นตัวที่ติดอยู่กับตัวขาคันเร่งเลยครับผม ก็คือส่วนตัวบนนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ที่สำหรับเข้ามาเสียบ ตัว ปลั๊กตัวนี้อีกทีนึงครับผมโดยวิธีถอดก็คือมันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้ครับ กดนะ แล้วก็ดึง ดึงออกครับผมหลุดแล้วฮะ โอเคครับผมวิธีการใส่ก็คือ เสียบเข้าไปเลยครับผม ถ้าเสียบไปแล้วอาอาจจะติดบ้างก็คือมันจะไปติดริมตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็ให้ขยับซ้ายขวาซ้ายขวานิดนึงแล้วก็ เสียบเข้าไปเวลาเสียบ กดเข้าไปแรงๆนะครับผมดันเข้าไปให้สุดให้มีเสียงคลิปล็อกดังแก๊กนะครับผม เนี่ยฮะอันนี้คือ แน่นแล้ว ครับผมก็แค่นี้ครับผมแล้วก็ ใช้งานได้เลยครับผม สามารถ ติดตามแฟนเพจได้ที่กล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Hot ส่งฟรีนะครับผม search เป็นภาษาไทยได้เลยครับผมโอเคขอบคุณครับ